สวัสดีค่ะ วันนี้มาเที่ยวหัวหินนะคะ พักที่นี่ค่ะ G หัวหินค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ สวัสดีครับ
นี่
บรรยากาศข้างในห้องพักนะคะ
ตรงเตียง
เปิดประตูเข้ามานี่แบบ อืม ดีไซน์ดีมากค่ะ เตียงหนานุ่มน่านอนห้องสะอาดนะคะ ไม่มีที่ติเลยค่ะ ชอบมากทั้งสามคนพ่อแม่ลูกเลยค่ะ
สี่ดาวครับ
ไปพาไปดูบรรยากาศหน้าห้องค่ะ
ว้า
นี่เลย
ว
จากุชชี่หน้าห้องเลยจ้ะ ลูกชายปลื้มมากนะคะ ทายสิคะว่าเล่นน้ำกันไปกี่รอบนะคะ อยู่กันคืนเดียวเท่านั้นค่ะ แต่ว่าเล่นน้ำกันไปสามรอบจ้ะ
น่าชอบมากครับ ป๊าป๊าชอบมากครับจูเน่ชอบมากครับแม่
ดีไซน์สวยครับ
ดีใจสวยครับ แล้วก็แม่จีจ๋าก็ชอบมากครับ เปิดห้องมาเป็นแบบนี้นะคะ
จะลงไปสระใหญ่
จูเน่ชอบไหมคะ
ชอบมากเลย
ชอบมากเลยนี่
โหเล่นน้ำเลยได้ไหม
เล่นน้ำได้เลย อันนี้เป็นส่วนของบาร์นะคะ
ชายใหญ่นะ
แล้วก็ สระว่ายน้
บาอะไร
ำ
บาคืออะไร
ในส่วนของสระว่ายน้ำนะคะเป็นระบบน้ำเกลือด้วยค่ะ
ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
แม่ขอเล่นน้ำเลยได้ไหม
ได้ เดี๋ยวแม่เล่นด้วย
แต่ข้างบนไม่มีห้องไอ้ที่ ยาคุชิใช่ไหม
นี้นะคะคือดีตรงที่
ไม่ ข้างบนมีจากุชชี่
เล่นจากุชชี่ข้างบนเบื่อแล้วก็เดินลงไปสระใหญ่ได้เลยค่ะ
อ๋อ ไม่มีไม่มี ต้องเป็นข้างบนไปอีกค่ะ จูเน่นอนข้างนอกเนาะคืนนี้
น้องน้องส่งไว้ เปียก
ชอบจังเลยอ่ะ สวย ดีไซน์ของห้องนะคะ ต้องทำงาน ที่วางของ กระจกบานใหญ่นะคะ นี่มุมของกาแฟ ตู้เย็นมีอะไรบ้าง มีคีย์การ์ดให้สองใบนะคะ ที่พักรวมอาหาร
ตรงนี้เป็นสระส่วนของเด็กนะคะ ก็ ประมาณเข่าลูกชายค่ะ เล่นได้แบบปลอดภัยเลยค่ะ ส่วนของสระใหญ่นะคะ ก็ลูกชายยืนได้ค่ะ ประมาณอกของเขานะคะ ก็คุณแม่กับลูกชายก็เล่นน้ำกันด้วยความสบายใจ
นี่นี่คะให้แม่หน่อยได้ไหมคะ
อยากไปโรงเรียนต่อไปอย่างแย่อยู่แล้ว
อยากกลับแล้วจริงเหรอคะ พักที่ G หัวหินหนึ่งคืนนะคะ ทริปของเราก็จบที่มื้อเช้าที่โรงแรมค่ะ แล้วพบกันใหม่ทริปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ